ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิบบรลวัดนะฮะและอ e ีพี่นี่นะครับเรามีโปรเจกต์ที่จะไปทำ24ชั่วโมงกันนั่นก็คือเราจะไปติดเกาะกันนะฮะกับน้องดินนี่ฮะครับอ่าตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับไปที่เกาะลตาตอนนี้แวะที่บ้านก่อนนะฮะ <laughs> กินน้ำกินท่าก่อน ตอนนี้แวะบ้านนะฮะตอนนี้เรามาถึงประมาณเที่ยงนะฮะแล้วก็ตอนนี้เราหาอะไรกินก่อนก็คือแวะบ้านนะฮะแบบ้านผมเองกินข้าวก่อนพาน้องดินกินข้าวที่บ้านนะฮะวันนี้มีแกงแพะนะฮะ้องดินบอกว่าชอบมากนะนี่เฮ้ย <c oughs> เฮ้ย <c oughs> โอเคเดี๋ยวเรานะครับกินข้าวเสร็จแนละ้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เกาะนะครับ ตอนนี้นะฮะเข้ามาในปาน่าแล้วทุกคน哈哈แต่อยู่ในรถนะครับโอเคเดี๋ยวชมบรรยากาศข้างทางนะฮะว่าจะเป็นยังไงย่งไบงครับต้องดินเป็นไงบ้างฮะ จะหลับแล้วจะหลับแล้วนะเดินทางไกลโอเคฮตอนนี้เรารับทีมฮานมาแล้วนะครับนี่อยู่ในรถนะครับทุกคนนี่นะครับน้องอิฟน้องสอนนะครับแล้วก็ดินบ็อกยเลโอเคตอนนี้เรากําลังเดินทางนะครับไปติดเกาะกันนะฮะตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอารถนะครับไปลงของแล้วเดี๋ยวเอารถกลับมาไว้ที่บ้านน้องนะครับไปเล โอเคนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาของจากท้ายรถลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอารถกลับไปเก็บที่บ้านนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาด้วยมอเตอร์ไซค์แล้วก็เราก็จะขึ้นเข้าไปในป่านี้นะฮะแล้วก็ไปติดอยู่ที่เกาะเกาะหนึ่งนะครับอีกฝั่งนู้นเดี๋ยวไปชมบรรยากาศนะครับผมนั่นไปอี่ได้หรนี่โนอาไปไรถามดีโอได้ไหมโนอาไปกันได้เนสไตล์รถปะ โอ้มีเชฟร้านเอาจริงเลยใช่ไหมนี่ฮะเอาจริงเลยเอาจริงนะครับมีมอเตอร์ไซค์นีเอาคัมโก้ออาได้ในเน้นตีเลือดทื่อๆนี่โอเคตาวันเราจะเอามอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับช่วยนะครับออกของไปนะครับขึ้นไปแล้ว หนักครับเอาจริงเลยใช่ไหมครับผมวันนี้เราเดินทางเลยเนาะดูเส้นทางครับอันนี้น <ะ S 2> ดูเส้นทางนะครับทุกคนจีจริงอันนี้เป็นเส้นทางนะครับโอ้โแมงมุมถ้าแบบอ่าเป็นรถคันใหญ่ๆแล้วใหญ่ๆจะเข้าไปได้นะครับแต่รถผมเข้าไม่ได้นะฮะผมต้องเอากลับไปไว้ที่บ้านแล้วก็ตอนนี้ให้เอามอเตอร์ S <S ไซค์มาหนึ่งคันนะครับเพื่อจะขนของนะครับมผมกับเชฟนะครับกำลังเดินทางไปโอ้เชฟเดี๋ยวทีมงานดูอยู่เดี๋ยวผมฟามฟามไม้ไปฝาก เชฟเต็มยศดเลยนะเชฟนะตอนนี้ครับตอนนี้โอเคผมกับเชฟร้านกำลังเดินไปนะครับไปกันเรื่อยๆนะฮะอันนี้เราเดินผ่านป่าปามแล้วเชฟเนาะเันดีสวนปามนะฮะกลังเดินทางไปจุดของเรานะครับอีก2กิโลนะฮะอีก2กิโลผมคอแห้งแล้วอะไรนะไปกินน้ำก่อนได้ไหมได้ครับเชฟข้างล่างนุ่นนะกินได้เลยน้ำเค็มเชฟ นุ่นๆจะอยู่ด้านล่างเชฟมุมนี้ตกลงไปไม่ไม,ไ,มไม่ไม่น่ารอดเลยเดี๋ยวเราไปกันต่อครับเลี้ยวขวาเป็นภูเขาี่พอเราขึ้นมานี่คือบรรยากาศ นะครับด้านล่างเป็นทะเลนะทุกคนเหนื่อยครฟังจากเสียงน่าจะารู้แล้วครับผมตอนนี้เชฟไม่รอครับผมวัน,นนี้คนยิปพาผมมาย่าง <c oughs> สเส้นทางแต่ละเส้นแต่ละคันสอเลยแลย้วในเดือนที่สองแล้วเนือนที่สองเลยนะยอมแล้วเหรอ ผมผมมีจุดจุดหนึ่งให้เชฟดูตรงนี้ดี๋นี้เดี๋ยวตามผมมาชมวิวอะไรนะใช่ตรงนี้เป็นจุดชมวิวสวยมากเชฟเ้ยเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูด้วยครับตรงนี้บอกเลยว่าสวยมากเเราตั้้แคไดใช่แต่ว่าไม่ใช่ที่ของเราไม่กล้าตังเดี๋ยวมาดูกันนะฮะทุกคนเเราออกมาแล้วทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนี่ด้านหลัง แสงเยอะมากเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เห็นโอเคเดี๋ยวโอเป็นไงบ้างเชฟนี้เป็นพื้นที่นะิวสวยเลยเราการเด้นได้สบายเลยถ้าตมหลกันะครับีเป็นที่ีเราจะมากานเป็นที่อะไรเช๊ที่ไว้จุดชมวิวของชาวบ้านแถวนี้มานั่งจีบสาวได้ตรงนี้เป็นจุดที่สวยมากทุกคนดูนี่นี่นี่สามารถเดินลงไปได้นะสามารถเดินลงไปได้แต่วันนี้ไม่ลงแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะไป ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นราจะเดินไปอีกโอเคเชฟดูเหมือนเหนื่อยนะเชฟน,นะอันนี้เราออกนอกเส้นทางมานิดนึงนะฮะเราเดินกับเส้นทางนะครับเป็นไงบ้างเชฟจุดชมวิวสวยครับสวยสวยนะฮะโอเคไหมโอเคอยู่บขาแห้ง,หงผม <laughs> ข,อขอที่กินน้ำเมื่อกี้จ่ายคุณได้ไหมผมกินเลยเมื่อกี้ <laughs> นี่นะครับอันนี้คือเส้นทางที่แบบไปดูจุดชมวิวแล้วก็นี่คือเส้นทางที่เราจะไปนะครับที่เราจะไปพักคืนนี้ไปครับไปกันต่อครับไม,ม้สงสารเชฟไหมผมมือ,ม,อมือขวาหิว้วถุงพลาสติกมือซ้ายมือซ้ายหิ้วหิ้วอะไรฮะมีเบ็ดตกปลาครับมีงเบียดตกปลาด้วยทุกคนผู้ชายมือสองนะผู้ชายมือสองนะสองมือไม่ว่างมาสุดทางโอเค เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อครับดูเชฟเสิงส็งอันนี้เดินมานะครับอันนี้เป็นเนินลูกที่3นะครับที่จะเดินขึ้นไป อันนี้เนินที่4ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในน้ำทะเลประมาณ2องล้านหกแสนเหมื่นแปพันคนตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนเนินทุกคนใกล้จะถึงแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวลงอีกเนินหนึ่งก็ถึงแล้วทุกคนนี่ทุกคนบรรยากาศน,นี่เดินบนเขาทุกคนเนื่ยเชยกําลังจะเดินลงเนละตอนนี้ตอนนี้มาเจอเลยฮะคนขนสเบียงนะะลูกหักลูกหับเน่นเนินนาล่าง ตอนนี้นะครับทีมฮานนะครับมารอนะครับเอาของมาได้มาแล้วเป็นไงเชฟกินก่อนเหนื่อยนะเชฟเหนื่อยแล้วเชฟโอเคเดี๋ยวเรานะครับจะเอาของนะครับแล้วก็เดินลงไปทางนี้นะครับเพื่อที่จะไปที่จุดกลางเต็นท์นะครับฟ้อมไหมไปไหมฟ้อมไหมนั่นฟ้องไม่เอาไปเอาไปนี่นี่เออ ไปโอ๊น้องมาโดนไปนะไปลงมาเลยลำางพูดเลยเนี่ยตรงทางนี้เลว่งลื่นนะแต่รู้จักเชรูดไหมครับเชเชรูดที่เขาเรียกว่าลื่นนะเฮ้ยใจบุโชไรล่ะนี่รู้จักคำว่าดัดโอเคตอนนี้ได้หมวกมาแล้วนะกคนเอาหมวกกันก่อน ตอนนี้กำลังเดินลงนะครับสูงมากทุกคนนูนอ้เชฟเดินเหมือนเหมือนรู้ทางนะเชฟนะนู่นนะฮะด้านล่างนะครับอีกประมาณร้อยเมตรนะครับก็จะถึงจุดแล้วเดี๋ยวตอนนี้นะฮะทุกคนนี่มาถึงแล้วครับผมนี่คือบรรยากาศ พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วทุกคนเรามาถึงนะครับจะมืดแล้วตอนนี้ห้าโมงเกาะน,นี้ม,นะมีบ้านอยู่หลังเดียวนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นบรรยากาศครับดเ,เดี๋ยวเดี๋ยวเรานะครับหาจุดกลางเต็นท์กันก่อนตรงไหนดีเชฟเดี๋ยวหาก่อนตรงนี้ไหมเชฟตรงนี้ตรงนี้ไหมแถวนี้ไหม๋ยวนีน้ไหมเนมีน่ยเนีน่ยแถวนี้ไหม โอ okay, เคไหมครัตอนนี้นะครับเรามาถึงจุดนะครับที่เราจะกางเต็นท์แล้วนะครับเอาไปว่าเดียวเราจะเตรียมกางเต็นท์กันนะฮะนี่นะทุกคนเดี๋ยวผมจากจะให้ทุกคนเห็นนี่ด้านหลังผมนี่เดี๋ยวผมปรับแสงนิดนึงแสงมืดไปเห็นไหมไม่เห็นเดี๋ยวผมฉายกล้องหน้าดีกว่า นี่ทุกคนบรรยากาศดี่ข้าไปง,ง่างนูน่นมีเรือหนึ่งลำนะฮะกำลังวางอวนนะฮะตกปลาด้วยนี่นะครับนี่คือจุดที่เรามาพักกันคืนนี้นะครับเราจะมาพักทำา24ชั่วโมงกันนะฮะอยู่บนเกาะเกาะนี้นะฮะนี่ตอนนี้ทีมพางกินอะไรฮะมะขาม <c oughs> กินมะขามกันนะ เชฟตรงไหนอะตรงนี้ไหมตรงนี้นะรนุ่เนเชฟข้างหลังเชฟมะพร้าวน้ำผมกินได้เชฟเ้ยนะฮะตอนนี้เราต้องรีบกางเต็นท์นะครับเพราะว่าใกล้จะมืดแล้วชเชฟแล้วก็เหมือนเอาว่าฝนกำลังจะมาด้วยเดี๋ยวเราต้องหาเชือกเชือกน่าแต่แถวนี้น่าจะมีเชฟของเชฟ กลางง่ายแต่ของผมกลางยากใช่ไหมเ,ออเดี๋ยวเราเดี๋ยวของผมจะกลางไว้ตรงนี้เลยกันตอนนี้เชฟเชฟเชฟทุกคน <laughs> เชฟหาได้ไหมลูก <laughs> หาได้เชฟหาทางมะพร้าวหาทางมะพร้าวโอเคเดี๋ยวผมจะกางเต็นท์ตรงนี้นะฮะของผม ีจะหาไปรองใต้เต็นท์นะครับเผื่อมีสัตว์มีพิษมันจะมาอยู่ใต้พวกนี้มันจะไม่โดนเต็นท์เราก็ไปเอายว้ะเดียวห้ามเอาไหมลบเลยกันวัวขับมันไม่เลยวะสุดที่อร่อยขอเชฟอันนี้เชฟเอาทางมาปูใช่ไหมฮะมาปูรองครับมารองกันสัตว์เพิ่มความสบายให้เราด้วยเนี่ยแล้วมันไม่กดหลังฮะ ไม่ขวดครับเอ๊ะตัวนี้ของของผมนะฮะตอนนี้ขึ้นขึ้นลำนะฮะขึ้นนต่อให้เอาคน่ออ่านี่นะครับใส่ด้านนึงแล้วเดี๋ยวรออีกด้านนึงฮะนี่น่าจะนอนได้แล้วผมต่อให้เคาเดี๋ยผมจะเสร็จแล้วฮะ เฮ้ยสองหนึ่งเลยนะเว้ยเลยนะสองหนึ่งเลยนะสองหนึ่งเลยครับนี่ผมเสร็จแล้วนะโอ้ไม่ได้ของเชฟเสร็จแล้วนี่ของผมยังไม่เสร็จเลยอันนี้เราสองคนเล่นทุกคนเดี๋ยวฮันน่าไปเลยหันน่าเข้าวากันฮันน่าออกเลฮันน่าไปเลยหันน่าไปเลยฮันน้าไปลอยทะเลโอ้เชฟนู่นคุณเอาไอ้รูดผ้าผ้าอยู่ด้านบนนรงนี้ ไปนั่นหน่อยเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเทสก่อนไม่ปวดเท่าไหรเราอันนี้เต็นเชฟเหรอไหนเข้ารีวิวหน่อยเชฟเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เสร็จเดี๋ยวค่อยรีวิวแป๊บนึงไหนเข้านอนได้กี่คนนะเชฟนอนได้สองคนคนเดียวสองคนตัวเล็กยังเชฟโอ้นี่ของเชฟนะครับยังไม่ตึงครับยังไม่ตึงอ๋อนี่ของเชฟนี่ของผมเชฟใหญ่ไหมมันพันนน คนเดียวผมก็เต็มแล้วใชฟโอ้โหของเชฟมีแบบกันน้ำค้างด้วยเหรอค้างครับอันนี้กันน้ำค้างนะใช่ฟนะใช่ครับโอ้ดีจังเชฟมาดูผมันไม่มีอันนี้แบบดูดาวเชฟดูดาวอ๋ออันนี้เขามีหอดูดาวเลยจ้องดูดาวอันนี้ดูดาวเลยรับรื้อเลย เอ้ไปเช็คกันเชฟนี่มาหาน้ำกับเชฟนะครับทุกคนนี่เจอบ่อแล้วแต่ด้วยระบบประเด็นเชฟลูกรอกครับลูกรอกนะครับเดี๋ยวไม่เงียบเชฟตักลงไปเชฟชัดกนะฮะ อันนี้ไม่เอาทั้งแมวรั้่เอาทั้งสองก็ไม่เอาทั้งสองก็ไม่เอาทั้งสามกลับบ้านอันนี้ไว้ต้มมาม่าผมขอกินอึกก่อนได้ไหมใช่ไหมได้ครับเราเดินมาเหนื่อยวันนี้เอาไปก่อนอึกหนึ่งครับผมไม่ตัองขวดเลยได้ครับเชบอ่าผมขอกินน้ำบ่อเลยครับกินน้ำบ่อเชฟน้ำกลอยนะเชฟอ๋อนี่ปา ได้อยู่เชฟบ็เอไม่เต็มแน่ใจนะเชฟว่เาเขากินน้ำนี้ไม่รู้ครับกินไปแล้ว <c oughs> อันนั้นด้วยป่าเชฟไม่แน่ใ,นใจเราจะอยู่รถวยน้ำแค่นี้ใช่ไหมครับอะไรนะครับเราจะจะอยู่รถทั้งคืนด้วยน้ำแค่นี้ใช่ไหมครับ <c oughs> ใช่ครับ <c oughs> กับอีกขวดนี้ขวดนึง <c oughs> ของคุณใช่ของผมไม่ใช่นะเด้ว <c oughs> <c oughs> โอเคฮะตอนนี้นะครับก่อไฟติดแล้วอันนี้เชฟต้มน้ำร้อนเลยเนาะครับอันนี้ต้มมาม่าใช่ไหมเชฟอันนี้น้ำร้อนไห้ไปกินก่อนับเอาน้ำร้อนไปกินนะจากในบ่อมาต้มเออเมื่อกี้ชิมดูนะน้ำมันก่อยเกินไปเนี่ยตอนนี้มีปัญหานิดหนึ่งครับมีปัญหาอะไรเชฟห็นที่เป็นฐานตรงนี้มันไม่ถึงหม้อครับไม่ถึงหม้อเข้าได้ไหมเชฟยกก่อนไหมทำไม่ได้โดนไหมเชฟ โอ้ได้แล้วครับโอเคแต่โชคดีครับเราพาเชฟมานะฮะถ้าเราไม่พามางสงสัยยังจุดไฟไม่ติดมั้งเนะี่ยตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะฮะอิม่มฟ้ามืดแล้วทุกคนดูแสงตอนนี้เรียกยามสุนธยาเขาเรียกว่ายามสุนธยาไม่ใช่แดนสุนธยานะทุกคนดูแสงสวยมากทุกคนโอ้ยเป็นไงฮะสุดยอดทุกคน โอ้ยใครชอบบรรยากาศแบบนี้ติดต่อผมได้นะฮะคิดราคากันเองนะเดี๋ยวผมพามาค่าน้ำมันหนึ่งร้อยอะไรเชฟค่าน้ำมันลดหนึ่งร้อย่านรัะเชฟหมักไก่อยู่นะมันดื๋มมืดเลยทุกคนเชฟหมักไก่นะอุปกรณ์เรามีน้อยมาก กับอะไรบ้เนี่ยนี่ทั้งหมดนี่เลยเหรอทั้งหมดเลยใช่ไถ้าไว้พรุ่งนี้มันจะเน่าไหมเราย่างไว้เลยเนาะเออเราย่างไว้เลยฮ่าพริกหายนี่พริกฮะ<า>พริกไหนอ่ะอ๋อนี่ไงลีปีเขาเรียกอะไรลีปีเรียกลีปีพริก <c oughs> พริกหนูอะไรก เรืออะไรกับเด็กๆปนณหะนึกว่ารีปีไม่ใช่นะใช่ไหมไม่ใช่ครับคล้ายๆไม่มีเกลือเหรออะไรนะเกลือเราไม่มีใช่ไหมไม่มีเอาน้ำเค็มไหมน้ำเค็มนะดูบรรยากาศดูบรรยากาศทุกคนนี่ดูน้องอิฟหน้าเมือกหมดแล้วครับแต่ทุกคนเหงื่อเงันเลยแต่บรรยากาศสวยมากทุกคนชอบไหม อันนี้ทำอะไรกนะันฮะจะหากินกันอย่างเดียวตอนนี้กินม,นมาม่าเลยนะอันนี้เชีพเชีพย่างไก่กำลังย่างไก่ใช่ไหมเชีพอันนี้ย่างไก่ไม่เสียบไก่อันนี้ไม่เสียบไก่นะชีพนะโอเคนะครับโอเคแล้วอันนี้ทีมัน R C ไหมเชีพใช่ R C L D ทีมัน R C L D นะทีม ขอไม่กินเนื้อครับมาเลยตรงนั้นเลยแต่มันเลยจอด้วยทำไมไก่เหลือซีกเนื้อเชฟฮะไก่มีสองซีกอ๋อซีกนี้ผมเกือบเหยียบไปเชฟต้มน้ำปลาอ่าต้มน้ำปลาต้มน้ำเค็มยังกินมาม่าจนเหงื่อแตกแล้วนี่ฮะกินมาม่ายังไงให้เหงื่อแตกครับเนี่ยดูเนี่ยอิฟจนเนาะโอเคฮะตอนนี้นะครับ เราได้เราหาซื้อลูกชิ้นมาด้วยนะนี่นี่นี่เดี๋ยวเราทําการย่างกันนะเดี๋ยวเราย่างกันน้องดินนี่นะฮะอันนี้ผมตัดมาใบมะพร้าวนะแล้วก็เอากาา้านมนเอาก้านมะพร้าวนะมาใส่นะครับเสียบลูกชิ้นนะครับอย่างละสามชิ้นนะนี่นี่นี่ตอนนี้นี่นะฮะเดี๋ยวเราไปย่างนะครับแล้วก็ได้กินกันคืนนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับไป <laughs> <laughs> นี่ฮะผมนะครับส่องไฟอย่างเดียวนะระบบไฟระบบไฟระบบไฟนะฮะนี่ฮะเช็ดร้านฮะได้เลยครับผมผมมีไฟส่วนตัวนะฮะทุกคนเพราะว่ามันมืดมากนะทุกคนเออโอเคฮะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูเราย่างกันแป้างเชฟตอนนี้ไก่อีกครึ่งชั่วโมงได้กินครับอีกครึ่งชั่วโมงเลครับอันนี้ไก่แดงๆเลเนาะครับ อไก่น่ากินมากเชฟเพิ่มทานหน่อยครับผมหิวเลยเชบใจเย็นครับใจเย็นเป็นไรเชฟควันเข้า,าตาควันเข้าตาอันนี้ลูกชิ้นโอ้นั่นไม้เลยเหลูกชิ้นอันนี้ของใครฮะไม่แล้วนี่อันนี้เดี๋ยวเราย่างไม่ฮะเราต้องย่างให้ดี ได้อยู่ได้อยู่ต้มผมวางวนนี้เลยนะเชฟเรากินพวกกระเทาะกับอะไรนู้นอีกเดียวเรากินนี่เตลัวโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมฉีกมามา่าเดี๋ยวเชฟช่วยเป็นตากล้องให้ผมหน่อยโอเคเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะต้มมาม่านะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ประมาณสามทุ่มได้แล้วนะเนดะีย๋ยวเราต้องต้มมาม่านลยทุกคนหิวหิวตอนนี้ ใคยกินบ้างเชฟกินไหมกินครับกินนะกินมาตัวคนใส่สามพอนะเพราะว่าไอ้นี่มันมันเล็กไปขึ้นเลยขึ้นเลยฮะเดือดเร็วขึ้นเลยเป็นไงฮนะโดนมุกเด็กบ้านๆนะอันนี้ใส่ทั้งเปลือกไหมฮะ <laughs> อย่าไประดุดนะอผมไม่ได้โดนใครอย่าไปโดนนะไม่ได้กินนะเดี๋ยวผมว่าสองโขกก่อนก็ได้เนาะได้ครับแล้วแต่อะไรก็สองโขกพอแล้วเดี๋ยวเครื่องปรุงเราใส่ทีหลังนะเนี่ยครับอันนี้รอให้น้ําเดือดปุดๆก่อนนะเอาว่าเดี๋ยวกินลูกชิ้นย่างไปก่อนเลยกันแกหิวมั่นใจได้เลยได้ทำกงไนกูอื่นเลยทีมงานเราด้วยจริงทำเบอร์ได้ นี่ลูกชิ้นมาแล้วนะอย่าเดี๋ยวผมจะกินอะรโวเดี๋ยวผมจะนอนที่ดำๆออกไม่กินนั่นที่ดำๆเนี่ยจะไปกินมั้งโอ้ยฟินนะฟินฟินเบ้อนี่มาม่าเรา เสร็จแล้วนะฮะสุกแล้วนี่นี่นี่แบ่งกันนะแต่ละคนนะนูนนุนใครขาดมะนาวนี่มีมะนาวใส่มีมะนาวด้วยนะเออมิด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 เออคลิปก่อนเลยอะไรนะไอเดวานจอมเปรี้ยวซัมยาเพชรไอเดบินไม่ได้เลยไอเป็นบ้างไอเต้องใส่มะนาวหน่อยใส่มะนาวคือรสชาติอันนี้ครัวคุณรีนครัวคุณต่อยเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้ให้เงินนะอยู่ร้านอะไรฮะ อันนี้ร้านครัวริสกี้อะไรนะเขาเรียกหินเอรถาดอะไรเอาหินริสก,กี้เอาหินริสก,กี้ครับเอาหินริสก,กี้อ,กกอืมเป็นไงฮะอร่อยครับอร่อยอันนี้ใส่ไข่ไว้เยอะเลยฮะร้อนร้อนอือหือตัวนี้เสพตาคุณดินเชฟดิมะนาวเข้าตาเมื่อกี้ แต่อร่อยฮะเรากินมาหิวมากครับตอนนี้เราเดินมากี่ลูกนะคุณดินสี่ลูกครับสี่ลูกอืมอร่อยฮะนี่นี่นี่อันนี้เราทําเกี๊ยบขึ้นมาเองนะครับกับทางมะพร้าวแต่เกี๊ยบมปนไม่ใช่เกี๊ยบโอโอเคฮะ กินพร้อมน้ำตาและเหงื่อไก่สุกแล้วฮะนี่ทุกคนอันนี้ไก่อังกอไม่เชฟไก่อังกอครับนี่ไก่อังกอร์นะเชฟนาะโอเคดีเชฟเดี๋ยวเชฟถือไว้ก่อนนะนี่คะเป็นเอาที่โรงม่เชฟสี่มือเชฟร้านนะนี่ไก่สี่มือเชฟร้านนะฮะไก่ย่างฮาดาวไก่ย่างฮาดาว โอเคนะครับทุกคนนี่นี่เขียนได้เนื้อมันไก่สุกแล้วนะกินเลยยืดเดียวขึ้นบินก่อนไปเราจะมาลองกินกันดูผมเชฟผมขอขาได้ไหมเชฟเอาเลยครับเดี๋ยวขานะฮะมาขอเชฟจับขาโอ้ยร้อนนะแล่ดิ้งนะอืออ่าเดือบเยน้อยเดือบเลยอือฮึ่มเชฟนี่นี่ตานี้เนือมันนี่งๆเนี่หนี่ นี่เชฟหมักเองใช่ไหมต้มปลาชุบอืมนี่นะทุกคนอร่อยอร่อยอยู่เชฟอ่ะยืมเชฟเนาะแย่พูดว่าอร่อยนะพูดอะไรฮะเรากินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินเนี่ยแต่พรุ่งนี้ไม่ได้กินเรื่องใหญ่ครับโดยน้องชายเมื่อก่อนนะจบตอนนี้ จะสี่ทุ่มเลยนะฮะทุกคนเรายังกินไก่กัน,นอยู่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นไงอะทุกคนโอเคฮะทุกคนฮนะตอนนี้เวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับตอนนี้ก็น้องๆน,นะครับก็แยกย้ายกันไปนอนแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมกับน้องดีนนะครับก็จะ เข้านอนแล้วเหมือนกันแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าทําอะไรกันเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยกันนะค,ครับจนคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ฟันดีครับผมเดี๋ยวเจอพรุ่งนี้เช้าเลยครับแล้วครับทุกคนโดนผมตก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 โอเค <c ười> เครียดเลยทุกคนโดนตก mm